สนับสนุนโดย The Cloud Data Center by ซี เอส Loxinfo Link ผู้นำระบบสายสัญญาณมาตรฐานอเมริกา Storm Shadow บริการเคลือบกันน้ำและกระจกนิรภัยให้มือถือ สวัสดีครับถึงเวลาของรายการ
สวัสดีครับ
The Reviewer รีวิวอะไรก็ได้ที่มันเวอร์เวอร์นะครับ นวัตกรรมโลกสมัยใหม่เกิดขึ้นที่นี่แหละครับ ไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง กับผมหนุ่ยพงศ์สุขครับ
อาจารย์สุภเดชครับผม
และ
อ้าว
มาไม่ทันอีกแล้ว นัดกัน
เออ
ง่ายๆเลยนะสามทุ่มสี่สิบห้าทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์สาม
อืม
สี่ ห้าจำไม่ง่าย พี่หลามมาไม่ทัน ทำไมมาไม่ทันเนี่ย
เอา
อ้าว
เอาเอาเอามาไม่ทันไม่พอมาแบบไม่พร้อมอีก
หอบมาอีก
ขออภัยจริงๆครับ
คุณเอาอะไรมารีวิว
นี่ผมมาเร็วที่สุดแล้วนะเร็วแบบไม่มีใครตามทันแล้วนะ
ฮะ
ฮะ
ไหนไหนเอาอะไรมารีวิว
ก็เมื่อวานนี้อาจารย์สุเดชใช่ไหมฮะ
อ่ะ
รรีวิวกล้องแบบ
วินเทจอ่ะ
ทรงวินเทจย้อนยุค
อ่า
วันนี้ผมไม่เอากล้องแบบวัยรุ่นทันสมัยแบบที่วัยรุ่นเขาใช้กันตอนนี้เลย
อ่า
นี่ครับ
โอ้โห
โอ้โห
พี่หลามเอาของมารีวิวเอามาเป็นแต่ตัวก็ได้ไม่ต้องเอาฐานมานี่มันนี่มันรายการรีวิวไม่ใช่รายการโฆษณาต้องเอานี่มันอย่างกับห้างเลย
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออแล้วพี่เอาเอามาโดยที่มันมีฐานมาด้วยนี่แปลว่าพี่ไปหยิบมาจากไหนฮะ
ก็เนี่ยไปหยิบมาจากห้างอะครับ
อ้าวแล้วจ่ายตังค์ยัง
ฮะ
ไม่ได้จ่ายดูสิเหนื่อยขนาดนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
มีหน้าใส่แว่นดำ
มันมีเวลาน้อยไม่มีเวลาคิดครับต้องรีบหยิบมาเลยแท่นเท่นเอามาด้วยแหละ
เฮ้ย
โอ้โหย
อย่างนี้ได้ยังไง อ่าอ่าเดี๋ยวเรารีวิวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรารีบไปคืนนะฮะ อ่าเป็นยังไงเป็นยังไงตัวนี้
นี่ครับ Instant Camera นะฮะของ
นะ
Fuji ครับชื่อรุ่นว่า
อ่า
Fuji Instax Mini เก้าสิบ Neo Classic
โอ้สาบานนั่นชื่อรุ่น
ชื่อยาวนิดหนึ่งแต่ตัวนี้นะฮะเป็นกล้องประเภทที่เขาเรียกว่า Instant Camera
อืม
รู้จักไหมฮะ Instant Camera คืออะไรถ่ายเสร็จปุ๊บได้รูปเลยอ่าพอกดถ่ายปุ๊บเนี่ยรูปมันจะแชร์ออกมาแบบนี้ซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยชอบเรียกกันติดปากว่ากล้องโพลารอยด์อ่า
อ่า อ่าคือโพลารอยด์เป็นยี่ห้อที่เรียกว่าสร้างความโด่งดังให้กับกล้องชนิดนี้
ใช่
ก็เลยเรียกกันเป็นลักษณะของ
อารมณ์
เขาเรียกว่าเป็น generic name
อ่าก็คือเหมือนเราเรียกผงซักฟอกว่าแฟบมาแหละ
อ่า
อ่าที่เป็นยี่ห้อนะอ่
ครับ อ่าแต่
ใช่
า
ทีนี้ฟูจิเขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับโพลารอยด์
เพราะโพลารอยด์เจ๊งแล้วเรียบร้อยคือบริษัทเนี่ยยังอยู่เพียงแต่ว่าเขา
เออ
อ่า
ขายโรงงานผลิตกล้อง instant เนี่ยไปเรียบร้อย
ใช่ ฟูจิก็เลยต้องเรียกขนานนามมันใหม่ว่า
อ่า
Instant Camera อ
อ่าเดี๋ยว่
นี่
า
จะไปซ้ำโพลารอยด์เขา
ใช่ทีนี้ตัว Mini เก้าสิบ Neo Classic ตัวนี้นะฮะเป็นกล้องรุ่นท็อปของ
อืม อ่า
Instax เลยตัวนี้เป็นกล้องที่มีเลนส์แบบ หกสิบมิลลิเมตรอ่านะฮะ
อืม
f-stop ก็จะ สองจุดเจ็ด นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีโหมดฟังก์ชันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะปั๊บนี่พอเปิดปุ๊บนี่มันจะ
อ่า โอ
โอ้โ
โอ้
้
ห
โอเคดีเก๋ดี
มันจะพุ่งวาร์ปออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ
โอ้นี่คล้ายๆนี่เลยนะ
อะไรฮะอะไรฮะ
คล้ายๆเค้กแต่งงานอ่ะ เจ้าสาวเจ้าสาวมาแล้วก็ต้องผ่า
แม่ พ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาจินตนาการสูงจริงเลยนะฮะ นะฮะ
ตื้อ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 โอ้โหชอบ
มาดูกันสักนิดหนึ่งถึงความสามารถนะฮะด้านหลังนี้จะมีโหมดการถ่ายภาพหลายโหมดมากๆวิธีปรับ
เนี่ย
ฮะ
โหมดก็กดปุ่มตรงนี้นะฮะ
นี่
นี่ ใช่เวลาปรับโหมดเสร็จแล้วจะเลือกโหมดนะฮะต้องพลิกกลับมาด้านหน้า
อ้าว
มาปรับวงแหวนตรงนี้ครับอ่านี่เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีหนึ่งปั๊บนี่ฮะ
เออ กดแล้วเรื่องวงแหวน
หมุนหมุนหมุนอยากได้โหมดไหนเลือกเอาเลือกเอ๋าอ่า
อ อ คือโหมดเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปก็ต่อเมื่อเราควบคุมจากตรงนี้อ๋อ
ใช่หมุนทีละจึกทีละจึกทีละจึกนะฮะ
ก็เก๋ดีก็เก๋ดี
อ่าตัวเลนส์เนี่ยสามารถถ่ายแบบชัตเตอร์ B ได้ด้วย
ฮะ
เปิดหน้ากล้อง
นะฮะ เปิดหน้ากล้องแบบชัตเตอร์
โอ
B ได้เลยนะฮะแล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยมีคุณภาพมากพอที่จะถ่ายแบบ
้
macro ได้
อ่า
ปกติแล้วกล้องแบบนี้ Instax ทั่วไปนะฮะถ้าเราจะถ่ายแบบ macro เขาจะมีเป็นเลนส์พลาสติกหรือฝาครอบเล็กๆเนี่ย
อืม
มาใส่ให้ที่หน้าเลนส์
อ่าเพื่อปรับสภาพเลนให้มันกลายเป็น
อ่า
macro ได้
ใช่ตัวนี้นะฮะตัวนี้พอเรากดโหมดปุ๊บเนี่ยเราเลือกโหมดแรกฟับนี่ปุ๊บเนี่
แล้วตัวนี้ทำได้เลย
อ่า
ยตัวหน้าเลนส์จะขยับออกมานิดนึงตอนนี้เป็น
ไหน
macro แล้ว macro เนี่ยถ่ายได้ใกล้ใช่ไหมฮะ
ฮะ
เออใกล้เท่าไหร่ครับกี่เซน
ฮะ
ใกล้แค่ไหนรู้ไหมฮะ
เท่าไหร่ครับ
สามสิบเซน
โอ้นี่ไม่เรียก macro แล้วมั้งไม้บรรทัดหนึ่งเลยนะ
ฮะถ้าไม่ macro นะฮะหกสิบเซนครับ
โอ้โห
ไม่ไหวไม่ไหว
ถึงนู่นเลยออกแบบได้ดีพอสมควรมีปุ่มลั่นชัตเตอร์อยู่ตรงนี้หนึ่งปุ่มใช่ไหมฮะ
เออ
อืม
แล้วเวลาเราถ่ายแนวตั้งให้เราใช้ปุ่มนี้แทน
ปุ่มข้างหน้า
อ่ามีปุ่มด้านหน้าถ่ายอย่างนี้เนี่ยถ้าถ่ายจะเป็นแบบนี้แชะอ่า
อ๋อ เออ
อืม
ทีนี้ก็มีโหมดอื่นๆที่คนใช้กล้องแบบ Instax เนี่ยจะต้องใช้มากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นการตั้งเวลาถ่ายนะฮะอันนี้ก็สามารถเลือกโหมดจากโหมดนี้ได้เลยนะครับแฟลชก็กดจากตรงนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นปุ่มชดเชยแสง
ฮะ อืม
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่กล้องในรุ่นที่ไม่
อืม
top เนี่ยจะทำฟังก์ชันนี้ไม่ค่อยได้การชดเชยแสงมีสามระดับด้วยกันครับ
อ่า
ฮะ
ครับ
กดที่หน้าจอขึ้นมาให้ขึ้นปุ่ม L นะฮะสมมุติว่าเรากดปุ๊บนี่ใช่ไหมฮะแล้วเรากดปุ่ม L นี่ L เฉยๆคือเพิ่มแสงมากขึ้นหนึ่ง
อ่า
stop
หนึ่งเลเวล
อ่ากดอีกทีนึงเป็น
อ๋อ
L บวก
อื
L บวกนี่เพิ่มสอง
ม
stop เลยคือเพิ่มความสว่างเป็นพิเศษกับอีกอันนึงคือถ่ายกลางแดด
อ่ะ
กล้องแบบ Instax เนี่ยเวลาถ่ายกลางแดดแล้วเนี่ยมันจะ burn ไปทั้งภาพใช่ไหมฮะ
อืม
พอพอภาพมันไหลออกมาพอภาพมัน render ออกมาเสร็จเรียบร้อยเป็นภาพเต็มๆแล้วเนี่ย
อ่ะ
มันจะสว่างไปหมดเลยเพราะฉะนั้นต้องมีโหมด
อืม
D มาด้วยโหมด D คือถ่ายให้มันลดแสงลงหนึ่ง stop
อ๋อเออ
กล้องตัวนี้นะฮะปุ่มเปิดกลักฟิล์มเนี่ยอยู่ตรงบริเวณนี้ฮะซึ่งเวลาเราถือกล้องนะฮะมือซ้ายของเราเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้พอดีแล้วมันคลึงไปคลึงมาแหมบรรยากาศมันน่าเปิดมากเลย
อืม อืม
บานพับมันแกรกออกมาเมื่อไหร่
เปิดปุ๊บ
ฟิล์มที่อยู่ข้างใน
หายหมด
เสียเลย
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 อ่า
นะฮะหนึ่งกลักของฟิล์มนะฮะ
ฮะ
มีสิบรูป
อ่า
ใส่เข้าไปฟับเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
โห
เฉลี่ยแล้วรูปจะยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าโอเคพอได้แต่ถ้าเกิดว่าไปโดนไอ้กลักนี้ปุ๊บเสียสองร้อยห้าสิบเลยนะ
สองร้อยห้าสิบเลยนะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบเลยนะฮะแบตเตอรี่เนี่ยอันนี้เป็นข้อดีที่น่าชมนะฮะ
อ่า
อืม
แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ครับ
ระวังเดี๋ยวกลักออก
ไม่ไม่ไม่อันนี้คนละฝากันครับไม่ต้องห่วงนะฮะเปิดฝามาตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่ทรงนี้ครับนี
อ่าแต่โอเค อ๋อกี่มิลลิแอมป์
อ๋อ
่
ฮะนี้
คล้ายๆแบตเตอรี่มือถือนะฮะอันนี้อันนี้น่าจะประมาณ
ใช่เหมือนแบตมือถือ
หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะฮะตัวนี้ชาร์จได้
อ๋ออ่า คำว่าพันสองมิลลิแอมป์ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนคือน้อย
เออ
อ่า
แต่ว่าถ้าเทียบกับความเป็นกล้องนี้ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่สมาร์ทโฟน
ใช่
มันก็น่าจะถ่ายได้ถ่ายได้ยาวนานมาก
ใช่กับข้อเสียอีกอันหนึ่ง
นั่นคือ
ยังไง
เปิดชัตเตอร์ B ได้ใช่ไหมฮะ
ได้
อ่า
แต่ได้แค่สิบวิครับ
อ่ะ โอ้สิบวิ
นะ
ทำไมแค่นั้นล่ะ
นี่บางทีมันไม่พอจะทำอะไรเลยนะ
คือเกินนั้นไม่ได้ได้สูงสุดสิบวิซึ่งถ้าจะถ่ายดวงดาวถ่ายพระจันทร์ตอนกลางคืนเนี่ยไม่ติดครับแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือชัตเตอร์
อ๋อ อ่า อ่า
B เนี่ยต้องใช้วิธีกดค้างอย่างเดียว
อืม
ซึ่งโอกาสที่จะทำให้กล้องสั่นไหวเนี่ยมีเยอะมาก
ต่อให้เราใช้ขาตั้งกล้องแต่เรากดค้างมันก็จะ
อืม
อ่า
หน่อยนึงอยู่ดี
แล้วตัวชัตเตอร์เนี่ยไม่มีตัวหมุนต่อสายลั่นชัตเตอร์เพื่อให้มันนิ่งใช่ไหมฮะหรือ
เออ
อืม
ไม่มีคำสั่งที่เป็นชัตเตอร์ T คือกดปุ๊บตั้งเวลาถ่ายไปเลย
อ่ะ
ไม่มี
อ่
อ่
อ้าว
าเป็นอย่างนั้น
าเพราะฉะนั้นก็จะลำบากนิดหนึ่ง
แน่นไง
อันนี้คือข้อเสียของเขานะฮะราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ
อ่
กับฟิล์ม
้
า
กักละสองร้อยห้าสิบนี่เป็นไงเป็นไง
อืม
ถ้าเทียบกับตัวปรินเตอร์
ฮะ
แอล จี
ฮะ
พี ดี Pocket Photo อ่ะที่เรานำมารีวิวในรายการ
อ่า Pocket Photo
อ่า
ถือว่าคุ้มนะ
ฮะ
เพราะว่าไอ้นี่มันราคามันพอๆกับปรินเตอร์เลยนะแต่มันเป็นกล้องถ่ายเลย
ใช่ มันเป็นกล้องมันถ่ายเลย
แล้วก็ที่สำคัญก็คือไอ้ตัวตัวฟิล์มเนี่ยเวลาภาพออกมาใหญ่กว่านะ
ใช่
ใช่
ยี่สิบห้าบาทถ้าเทียบตัวนั้น แอล จี มันสิบสามบาท
อ่
อ่ะ
อันนั้นเนี่ยบางคนตินะหูเล็กแค่นี้เอา
า
แล้วก็กระดาษกระดาษมันบางกว่าแล้วมันมันให้คุณค่าในการเก็บมันลดลงไง
ไปทำอะไรอ่ะ
ใช
อ่าอันนี้มันอ่อกมาใหญ่ใช่ไหม
ทีนี้กล้องตัวนี้นะครับมีความพิเศษไม่เหมือนกล้องเมื่อวานนี้
อืม
อ่ะ
เมื่อวานนี้ถ่ายแล้วย้อนอดีตใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า
ถูกต้อง
ตัวนี้กล้องถ่ายแล้วเห็นอนาคต
โอ้ย
ไม่ได้เห็นแค่วันนี้แต่เห็นอนาคตข้างหน้า
เห็นวันข้างหน้าเลยโอ
ขนลุกไปหมดเลยอ่ะน่า
้ย
โมโม
กลัว
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ถ่ายอาจารย์สุประเดชก่อนเลยคุณอยากเห็นอนาคตคุณไหม
อ่ะ ได้มาไม่กลัวอยู่แล้ว
อ่ะ action มาเลยเดี๋ยวผมถ่ายอ่าพร้อมนะครับหนึ่งสองนี
อ่าได้เลย
อ่
ลอ่งดู
นี
าลองนี้ลอง่นี้
กัน
ถ่ายออกมาแล้ว
อ่าเอาให้เฟี้ยวเอาให้เฟี้ยว
นี่นี่รูปจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี
อ่า นี่คุณผู้ชมครั่บเดี๋ยวเราจะใช้การถ่ายต่อเนื่องเลยนะเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นไปเลยว่ากว่ารูปมันจะปรากฏมันใช้เวลานานขนาดไหน
นะฮะ ฮะ ใช่
อ่า
และฟังก์ชันนี้มันจะวิเศษขนาดไหนอะนะอ่าดูกันเลยครับ
ใช่ครับนะฮะผมจะค่อยๆวางรูปนี้ลงไปนะฮะเพื่อให้มัน process ภาพนะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพในอนาคตของอาจารย์สุประเดชครับ
นี่ อ่า
มันจะจริงได้ยังไงอ่ะ
เห็นกันด้วยตาเปล่าเลยไม่ไม่คัดกล้องนะนี่กล้องยาวเลยอ่านี่นี่นี่
สุดยอด ช็อตเดียว run ยาวนี่ดูนะฮะนี่ครับอาจารย์สุประเดชในอนาคตโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
แก่
แก่เจียวเหี่ยวโอ้โหเหนียงยาน
โห เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรแก่จังเลย
เฮ้ยไม่จริงมั้งไม่
เฮ้ย
แก่มากสุประเดช
จริงมั้งเดี๋ยวขอขอขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไหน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 
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
ฮะ
นี่มันรูปอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
อะไร
นี่มันรูปป๋าผม
ป๋าคือ
นี่มันพ่อผม
อ้าวนี่พ่อคุณเหรอ
เออ
โอ้
อ้าวก็อาจารย์สุประเดชนะในอนาคตนะก็เหมือนพ่อไง
เออ
ตกลงพ่อคุณเหรอเนี่ย
พ่อสิ
โอ้สวัสดีครับพ่อ
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะพ่อเอาเสื้อรีวิวเวอร์มาจากไหนก็ไม่รู้
เออ
นี่ทีมงานต้องแอบไปทำอะไรมาอย่างนี้เนี่ย
แม
ไม่มีนี่ถ่ายสดๆเลยถ่าย
่
เหรอ
จากกล้องตัวนี้เลย
มันวาร์ปพ่อผมอยู่ในกล้องได้ยังไงกัน
สุดยอดมันอนาคตของคุณไง
อ่
อ๋อ
เออ
เถียงเถียงเถียงไม่ได้เลย
า อ่าลูกไม้ก็ต้องหล่นใกล้ต้น
เอางี้ เราไม่ได้ลองอาจารย์สุประเดชคนเดียว
ผมขอ
ฮะ
ผมอยากเห็นอนาคตผมเหมือน
อ่า
เอาคุณด้วยนะ
กัน อ่า
อ่า
โอเคเดี๋ยวผมจัดให้
คุณช่วยถ่ายผมหน่อยผมอยากรู้ว่าอนาคตของผมเป็นยังไงเออเวลาถ่ายแนวตั้งเขาจับใช้ใช้ปุ่มนี้ครับ
ได้ โอเคโอเคโอเคอ้าว รีบสอนไม่ฟังเลยอย่างนี้
ใช่
เออ
เอามา
อ่า
พร้อมนะนี่เลยนี่ถ่ายแล้วเรียบร้อยโอ้โห
ถ่ายยังถ่ายยัง อ่า เฮ้ยดีใจ
อนาคตของพี่หลามจะเป็นยัง้ไงนั้นเรา
โอ ย
อยาก
ตื่นเต้น
มาดูกัน
อยากจะเห็นจริงๆเลย
ไม่ คุณผู้ชมไม่ตัดต่อเหมือนกันนะฮะนี่ฮะแต่ว่าจะ
ฮะ
fast speed เพื่อให้ไปไวขึ้นอ่านี่นี่นี่มาดูกันพร้อมๆกัน
นี่โอ้โห อยากเห็นมากๆเลยครับว่าอนาคตของผมเป็นจะเป็นไง
คือ
จะเป็นแบบอาจารย์สุประเดชหรือเปล่า
นี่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 
ผมว่าพี่คงไม่สามารถแก่กว่านี้ได้แล้วล่ะ
ฮ่า
ฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เออเป็นไงเป็นไง
โอ้โห เฮ้ยดีใจดิ
อนาคตไม่มี เอ้าร้องร้องไห้ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ อะไร
อนาคตพี่หลาม
ทำไมอ่ะ
ไม่มี
ว้ายไม่มีอนาคต
สงสารจังเลย
ทีนี้ผมผมว่ามันเหลือหนึ่งคนนะที่ยังไม่ได้โดนถ่ายเลย
ทำไม
ไม่เอาละ
อ่า
ทำไมอ่ะ
เห็นอันนี้แล้วไม่กล้า ไม่เอาดีกว่า
อาจอาจจะออกมาดีก็ได้
อ่าโอ้โหไม่น่าเชื่อ ผมเป็นคนไม่มีอนาคต
เอาละประเมินกันเลยดีกว่าอ้าว
อ่า
อ่า
Fuji Instax ตัวนี้ชื่อเต็มๆขออีกทีหนึ่ง
Instax Mini เก้าสิบ Neo Classic
โอ้โห
รายการ The Reviewer รีวิวแล้วต้องประเมินครับว่ามันน่าซื้อหรือน่าเมิน
อ่า
และรายการ The Reviewer ประเมินออกมาก็คือ
พูดเลย
น่า เมิน
ซื้อ
ซื้ออยู่คนเดียวอะ